ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
เอ่อ ขอเวลายืนหล่อหนึ่งนาที
จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใด
เอาพอแล้วครับพอแล้วครับ
รักเธอ ก็ยังคงเป็นรักแท้
อ่า รอรอสักสิบห้าวินาทีพอแล้วครับขอบพระคุณครับ
ไม่มีวันจะ
เอาละครับสวัสดีมวลมหาประชาชนครับที่ห้าแยกลาดพร้าวครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ขึ้นให้ข้อมูลเหมือนเดิมครับพยายามจะเปลี่ยนชุดข้อมูลมาเพราะว่ามีหลากหลายเรื่อง ซึ่งผมบอกแล้วว่าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ในทีวีช่องเสื้อแดง เพราะฉะนั้นก็จะพยายามดูว่าประเด็นไหนอย่างไรที่มีการบิดเบือนจากข้อเท็จจริงและนำมาเล่าสู่กันฟัง เริ่มเรื่องแรกก่อนครับ อยากจะเล่าว่า สิ่งที่พวกเราออกมาในท้องถนนทุกวันนี้ มันใกล้ชัยชนะขนาดไหน และมันเกี่ยวอะไรจากนี้ขอให้พี่น้องที่ทำด้านเกษตรโดยเฉพาะชาวนาโปรดฟังครับ เดี๋ยวไม่เกินในช่วงเวลาในครึ่งชั่วโมงนี้ปปชจะมีการแถลงข่าว ซึ่งจริงๆปปชต้องแถลงตั้งแต่สองโมงครึ่ง แต่ยังไม่ได้แถลงนะครับ ประเดี๋ยวปปชจะแถลงข่าวถลกหนังให้ดูว่าที่ผมพูดมาตลอดบนเวทีนี้ว่ารัฐบาลอ้างการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐแล้วเป็นการขายข้าวแบบปลอมๆเพื่อจะเอื้อประโยชน์ต่อบริษัทใดบริษัทหนึ่ง แล้วสุดท้ายข้าวก็เต็มโกดังไม่ได้เอาไปขายเดี๋ยวปปชเขาจะเล่าผมเชื่อว่าหลังจากผมจะมีคนมาเล่าให้ฟังในรายละเอียด แต่จะบอกได้เลยว่าสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดและทำกันมาตลอดเป็นเรื่องจริงอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงจากนี้ปปชจะได้แถลงซึ่งจริงๆผมกะจะพูดหลังจากปปชแถลงครับ แต่ว่ากำหนดการบอกตอนนี้ก็เลยขึ้น เล่าให้ฟังก่อนว่าเราใกล้ชัยชนะแค่ไหน นายกยิ่งลักษณ์เป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปกันขณะนี้ ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ยังคงงงอยู่ว่าคนที่เขาออกมาปฏิรูปทุกวันนี้เพราะเขาไม่ต้องการคุณยิ่งลักษณ์ ยังเอาหัวเดินต่างตีนอยู่ทุกวันนี้ครับ แต่ถ้าเล่ากันเป็นข้อมูลว่าทำไมผมบอกว่าเราใกล้ชนะ ขอบอกเลยว่า สองกุมภาพันธ์วันเลือกตั้ง ไปเลือกเลย ใครอยากเลือกตั้งไปเลือกเลยครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าสองกุมภาเลือกตั้งไปก็ไม่ใช่ทางออกประเทศไม่ใช่ทางออกอย่างไรหนึ่ง การจะเปิดสภาได้นั้นต้องมีสสสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคนจากห้าร้อย วันนี้ที่ภาคใต้ยี่สิบแปดเขตเลือกตั้ง ไม่สามารถสมัครได้ เพราะฉะนั้นสสก็จะมีว่าที่แค่สี่ร้อยเจ็ดสิบสองคนเท่านั้น เป็นได้แค่ว่าที่เพราะปกติแล้วการจะเป็นสสได้จะต้องเข้าไปปฏิญาณตนในห้องประชุมในการประชุมคราวแรก ปฏิญาณตนสาบานตนเสร็จ ถึงจะเป็นสสเต็มตัว นั่นก็แปลว่าหนึ่ง การเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์จะมีสสไม่ครบเปิดประชุม สอง จะไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เพราะสภานิติบัญญัติยังไม่ครบ แต่ทางตันในประเด็นนี้เป็นทางตันที่พี่น้องประชาชนก็รู้กันมานานแล้ว ประเด็นที่มันตันเมื่อหกวันที่แล้วพี่น้องต้องฟังอย่างนี้ ศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยครับ ว่ารัฐบาลนี้สสสว ไปแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบคืออะไร มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบคือข้อตกลงในการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เช่น ประเทศไทยกับกัมพูชาจะเซ็นหนังสือสัญญากันเรื่องเกี่ยวกับ ทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่ทับซ้อน ของเดิม จะต้องไปถามรับฟังความเห็นประชาชนทั่วทั้งประเทศไทย แล้วก็นำความเห็นจากประชาชนทั่วทั้งประเทศไทยเข้ามาเสนอกรอบในการเจรจาที่รัฐสภา ต้องฟังผมให้ต่อเนื่องนะครับแล้วเดี๋ยวท่านจะถึงบางอ้อว่าเรามาถึงตรงนี้กันถึงแค่ไหนอย่างไรแล้ว ปรากฏว่าเวลาเสนอกรอบต่อสภาเนี่ย เช่น จะอนุญาตให้มีการขุดเจาะน้ำมันโดยที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนกันไหมบริเวณทางทะเล ต้องขอกรอบก่อน แต่ปรากฏว่าไอ้สามร้อยแปดสิบเอ็ดคนสสสวชุดนี้มันพิเรนครับ โดยเฉพาะไอ้พรรคการเมืองใหญ่บางพรรคที่มันบอกว่าเสียงข้างมากคนเลือกมาสิบห้าล้านคน ดันไปแก้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบว่าต่อจากนี้ในการทำสนธิสัญญาไม่ต้องถามประชาชนอีกต่อไปแล้ว หนึ่ง สอง ไม่ต้องมาขอเจรจาเสนอกรอบต่อรัฐสภาแล้วพูดง่ายๆตัดสิทธิประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และตัดสิทธิอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะตรวจสอบก่อนจะลงนามในสัญญา ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ตัดสินว่า ไอ้ที่คุณทำแบบนี้มันผิดมันทำไม่ได้เขาก็เลยไม่ให้แก้ อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรที่ผมจะมาเล่าให้ท่านฟัง มันเกี่ยวตรงที่ว่าไอ้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบฉบับนี้ครับ ศาลเขาไปตัดสินเพิ่มเติมมาอีกว่า สามร้อยแปดสิบเอ็ดคนสสสว กระทำความผิดรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดวงเล็บหนึ่ง นั่นคือการกระทำให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ หมายความว่า ไอ้สามร้อยแปดสิบเอ็ดคนมันเป็นกบฏรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญครับ ศาลตัดสินว่า เป็นการ ดำเนินการเพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองที่ตนสังกัดอยู่ และไม่เป็นไปตามวิถีทางภายใต้รัฐธรรมนูญ ส่งผลว่าคืออะไร ส่งผลก็คือว่าถ้ามีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับสส สามร้อยสิบแปดคนเป็นคดีปปช ไอ้พวกนี้พูดหลายทีแล้ว หน้าหนาวนี่ไอคุกคุกคุกเท่านั้น เพราะว่า ถ้าคนชุดนี้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมันจะเกิดอะไรขึ้นครับฟังให้ดีเมื่อกี้ ขาดสสไปยี่สิบแปดคน ถูกไหมครับ ห้าร้อยคนเปิดสภาไม่ได้เพราะสสไม่ครบสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบสองขาดไปยี่สิบแปด นั่นก็คือว่าเลือกตั้งกันไปสองกุมภา แล้วอีกไม่เกินสองเดือนกกตก็จะมีการจัดเลือกตั้งยี่สิบแปดคนนี้ใหม่ และในระหว่างกกตจัดเลือกตั้งนี้ใหม่ช่วงสี่เดือน ไอ้สส สวสามร้อยแปดสิบเอ็ดคนเนี่ยมันมีสสอยู่ในนั้นสามร้อยยี่สิบคน และไอ้พวกนี้แหละมันจะเป็นว่าที่สสที่รอปฏิญาณตน นั่นแปลว่าถึงเลือกมาได้อีกยี่สิบแปดคนในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้า ก็จะมาสบเหมาะเวลาเดียวกันกับที่ไอ้สามร้อยยี่สิบคนที่เป็นว่าที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วก็ต้องกลับไปเลือกตั้งซ่อมใหม่อีกครั้งไงครับพี่น้อง ฟังให้ดีนะครับ แปลว่าหกเดือนจากนี้ มันจะเข้าสู่การมารุมมาตุ้มทางการเมืองคือมันไม่สามารถเปิดสภาได้ และมันไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นี่ไงครับทางตัน ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่รู้เหรอเหตุผลนี้ ทุกวันนี้สสสวเห็นไหมครับออกข่าวแล้วว่าทยอยไปรับแจ้งข้อกล่าวหาจากปปช พวกมึงเตรียมตัวได้ทำระยำไว้ได้ได้กินหมดทุกคนแล้วครับ สิ่งนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมวลมหาประชาชน มันเกิดขึ้นเพราะความเลวที่คุณทำไว้ในอดีตคุณเป็นผู้แทนของคนอย่างไรไปตัดสิทธิประชาชนที่เขาจะมีสิทธิ์ในการนำเสนอความคิดต่อสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่จะเซ็น คุณเป็นผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งอย่างไร ไปให้อำนาจฝั่งนิติบัญญัติตกอยู่กับฝั่งบริหาร อำนาจนิติบัญญัติที่เขานั่งกันอยู่เขาไม่ได้เป็นพวกขี้ข้าเหมือนพวกคุณหมดอย่างน้อยผมก็ไม่ได้เป็นขี้ข้าทักษิณครับ สุดท้ายไงล่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกว่ามันไม่ใช่วิถีทางภายใต้ระบอบประชาธิปไตยโทษทีครับไม่ใช่วิถีทางภายใต้รัฐธรรมนูญ ก็เพราะคุณไม่เคารพเสียงข้างน้อย เป็นเสียงข้างมากบริหารประเทศไปแต่เมื่อคุณไม่เคารพเสียงข้างน้อยสิบห้าล้านเสียงที่คุณชนะมามันก็ไม่ใช่ตัวแทนของคนทั้งประเทศทางกฎหมายอีกต่อไปครับสิ้นสภาพไปแล้วครับ นี่ไงทางตัน รัฐบาลก็รู้ วันนี้เหลืออย่างเดียวครับ คุณยิ่งลักษณ์ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการและครม.รักษาการ ถ้าเขาออกหมดทั้งนายกทั้งครม.จึงจะสามารถ มีนายกรัฐมนตรีและครม.ตามมาตราสามและมาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญได้ ซึ่งครม.ชุดนี้ ก็แน่นอนจะต้องมีอำนาจจำกัดเท่านั้นในห้วงเวลาเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดหมดครับวันนี้ แต่ขอเล่านิดนึงว่า มันมีความจำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลตามมาตราสามและมาตราเจ็ด เพราะถ้าเลือกตั้งวันที่สองมันจะตันแบบที่ผมบอกก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ก็เชื่อรัฐบาลก็ได้นี่ครับก็ไปเลือกตั้งกันผมก็จะไปเลือกตั้งวันที่สองถ้ามี ไม่เลื่อนผมก็ไป ผมไปการโนโหวตแต่ผมไปครับ ประเด็นคือว่าเลือกตั้งวันที่สองใช้งบประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าล้าน <laughs> เอาสิครับอยากจะผลาญเงินแผ่นดินก็เชิญ แต่มันเป็นแค่การซื้อเวลาของรัฐบาลเท่านั้นเพราะเขารู้ว่าต่อให้เลือกตั้งไปวันที่สองเขาก็จะไม่มีอำนาจเต็มในมือ แล้วมันส่งผลอะไรต่อเกษตรกรชาวไทย ฟังดังต่อไปนี้ โครงการจำนำข้าว มันจ่ายเงินไม่ได้ เขาทำจำนำหมายความว่าปกติจำนำเนี่ยจะต้องเหมือนโรงรับจำนำอ่ะเอาของไปตึงไว้ที่โรงรับจำนำแล้วออกใบตั๋วจำนำมา แต่การจำนำของรัฐบาลนั้นเป็นการขายข้าวขาดแล้วออกเอกสารสิทธิ์ใบหนึ่งคือใบประทวน ไอ้ใบประทวนหรือตั๋วจำนำเนี่ยสามารถเดินไปที่ธกสแล้วไปขอขึ้นเงินได้ พูดง่ายๆคือขายข้าวหมื่นห้าแล้วก็ไปขอเอาตั๋วจำนำไปขึ้นกับธกส ซึ่งตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนสี่เดือนเดือนมกราด้วย ชาวนาขึ้นเงินไม่ได้ โดนดอกเบี้ยอยู่ร้อยละสิบ ต่อเดือน นั่นหมายความว่า ถ้าต้องได้เงินหนึ่งแสนบาทภายใต้โครงการจำนำข้าว วันนี้ไปกู้เงินนอกระบบมาแล้วสี่เดือน ดอกเบี้ยร้อยละสิบมันก็ล่อเข้าไปสี่หมื่นแล้วไงครับแล้วมันจะพอกินไหมชาตินี้ชาวนาไทย และผมจะบอกพี่น้องชาวนาจากนี้ว่าการที่เลือกตั้งสองกุมภาพันธ์มันเข้าสู่ทางตันและมันไม่ได้ตันเพราะพวกเรามันตันเพราะความเลวของพวกคุณที่ไปแก้รัฐธรรมนูญในสิ่งที่ไม่ควรทำ สิ่งที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลรักษาการของคุณยิ่งลักษณ์อยู่ในขณะนี้ จะไม่มีทางจ่ายใบประทวนของพี่น้องชาวนาได้ผมยืนยัน และผมขอแจ้งข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้ ทำไมรัฐบาลจ่ายเงินไม่ได้ ความจริงแล้วเขาต้องมีเงินกู้ห้าแสนล้าน ด้วยความบริหารราชการแผ่นดินแบบสมองมีแค่นั้น ก็ทำให้เงินวงเงินห้าแสนล้านภายใต้โครงการจำนำข้าวมันเต็มวงเงินไปเทียบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลืออย่างเดียวจะต้องขายข้าวในโกดัง เพื่อเป็นเงินหมุน จ่ายใบประทวน ปรากฏว่าข้าวในโกดังก็ขายไม่ได้ ไม่มีเงินจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรในขณะนี้ เขาทำไงครับ เขาไปทำ ขอเงินกู้หนึ่งแสนสามหมื่นล้านบาทเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่ารัฐบาลจะกู้ใหม่อีกแสนสาม แล้วก็บอกว่าครม.เนี่ยจะต้องขออนุญาตกกต.ก่อน เขาก็ทำหนังสือไปกกต.ภาษาชาวบ้านก็คือว่าโยนเผือกร้อนไปให้กกต.แล้วก็บอกกกต.ว่าช่วยอนุมัตินะถ้าไม่อนุมัติชาวนาจะไม่ได้รับเงิน จากใบประทวน พี่น้องครับ ซัดกันในข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง อำนาจของกกต.ในการอนุญาตให้รัฐบาล รักษาการมีแค่สองเรื่องเท่านั้น รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดหนึ่ง วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองให้อำนาจกกต.แค่สองเรื่อง หนึ่ง ถ้ารัฐบาลจะแต่งตั้งข้าราชการ ระดับสูง จะต้องขอกกต.ก่อน สอง ถ้ารัฐบาลจะอนุมัติงบสำรองฉุกเฉินจะต้องขอกกต.ก่อนมีแค่สองเรื่อง ไม่มีอำนาจใดของกกต.สามารถอนุมัติเงินกู้ได้ไม่มีและขีดเส้นใต้ห้าร้อยครั้งไม่มี รัฐบาลนี้สิ่งที่ถนัดที่สุดคือตอแหลครับ กกต.เขางงตึ๊บเลยว่า มึงส่งมาให้กูทำไมวะ อำนาจกูไม่มี โยนเผือกมาให้โยนเผือกร้อนให้กกต.ตัดสินใจ สรุปพี่น้องเชื่อผมเถอะ กกต.ก็ทำไม่ได้เพราะอำนาจเขาไม่มี วิธีการบริหารแบบนี้ไง ล่าสุดไปประกาศก่อนหน้านี้ประกาศว่าสิบห้ามกราคม จะจ่ายใบประทวนได้ ไม่อยากจะถุยน้ำลายให้เปลืองตั้งแต่วันนั้นไงแต่วันนี้ขอถุยสักทีได้ไหมครับ อย่าดีกว่า สิบหกมกราแล้ว เห็นไหมใบประทวนยังไม่มีใบไหนได้จ่ายเงิน ก็แค่ซื้อเวลาไปเพราะเขารู้ว่ารัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจในการกู้เงินขีดเส้นใต้ห้าร้อยครั้งไม่มี แล้วเขาพูดต่อนะ เขาบอกว่าตอนเขาเป็นรัฐบาลมีอำนาจเต็มเนี่ย ไอ้วงเงินข้าวนาปลังห้าห้าหก ต้องใช้เงิน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านขอครม.ไว้แล้ว จริงครับ เขาขอครม.ไว้แล้วสำหรับการจำนำข้าวล็อตใหม่ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้าน แต่ มันเป็นการที่มีแหล่งเงินจากสองแหล่งที่ผมได้กล่าวไปคือหนึ่ง วงเงินกู้ห้าแสนล้านบวกการขายข้าวในโกดังอ้าวก็มึงขายข้าวในโกดังก็ไม่ได้ประสิทธิภาพมึงก็ใช้วงเงินเต็มไปเรียบร้อยแล้วแล้วมึงจะเอาเงินไหนมาจ่าย สองแสนเจ็ดหมื่น ไม่เคยมีการขออนุมัติวงเงินกู้ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านเพื่อจะจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรเลย ไม่จริงไม่มี ทำไมไม่มีณขณะนั้น มีการพยายามจะทำโปรโมชั่นสุดลิ่มทิ่มประตู ในโครงการรถไฟความเร็วสูงภายใต้เงินกู้สองล้านล้านบาท เงินกู้สองล้านล้านผมเป็นกรรมาธิการด้วยครับ ปีแรกต้องใช้เงินเกือบสามแสนล้านบาท แล้วมันก็ชัวร์ๆว่ากฎหมายฉบับนี้มันผ่านแน่ แล้วสุดท้ายก็มีปัญหาติดที่ศาลรัฐธรรมนูญที่พี่น้องเห็นวันนี้ แต่ประเด็นคือ มันก็รู้ว่าถ้ากฎหมายสมัยไอ้สองล้านล้านผ่านไอ้รถไฟความเร็วสูงได้เนี่ย เงินกู้จำนวนเกิดสามแสนล้านบาทถ้าต้องกู้มาจ่ายกับพี่น้องเกษตรกรอีกแสนสามมันชนกลางอากาศเมื่อไหร่วันนั้นแหละครับหนี้สาธารณะมันจะทะลุเกินเพดานที่กฎหมายกำหนด คำถามคือ มึงอยากได้รถไฟความเร็วสูงไปมากกว่าสวัสดิการและผลประโยชน์ที่ชาวนาไทยจะได้อย่างนั้นเหรอครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเฉพาะการค่าจ้างที่ปรึกษา หกหมื่น กว่าล้าน สิ่งที่คุณอยากได้มันจำกัดเฉพาะแต่เพียงการเซ็นสัญญาแล้วจ่ายเปอร์เซ็นต์ใต้โต๊ะแค่นั้นอย่างนั้นน่ะเหรอครับ คุณปล่อยให้พี่น้องเกษตรกรรอได้ยังไงล่ะ ถ้าเป็นผมผมรู้ว่าผมไม่มีปัญญาวงเงินเต็มห้าแสนไปแล้วขายข้าวในโกดังขายไม่ได้ผมบอกเลยถ้าเป็นผมผมเตรียมเงินกู้ตั้งแต่เดือนตุลาจ่ายกับพี่น้องโดยการออกพันธบัตรรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อย มันใจดำเกินไป และมาถึงตอนท้ายอยากจะสรุปครับ พี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าท่านคิดว่าการเลือกตั้งเป็นทางออก ท่านไปเลือกตั้ง ผมไม่ได้บอกอย่าไปนะครับ ถ้าท่านคิดว่ารัฐบาลนี้นายกยิ่งลักษณ์ยังคงเป็นทางออก ท่านคิดผิดแล้วครับ เพราะจากนี้อีกหกเดือนบ้านเมืองมันจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบที่เราเห็นนี่แหละ ผมบอกไปแล้วว่ามันสู่ทางตัน เขาตั้งรัฐบาลไม่ได้เขาก็จ่ายเงินจำนำไม่ได้เหมือนกัน ทางออกที่มันควรจะเป็นคือมีรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุด การมีรัฐบาล ที่จะเกิดจากการเลือกตั้งมันจะกระท่อนกระแท่นจากนี้ไป แต่แน่นอนรัฐบาลที่จะมาจากการปฏิรูปโดยคุณสุเทพเนี่ยที่คุยกันและพวกเราเนี่ย ต้องมานั่งคุยกันครับเพราะมันจะไม่มีวันเกิด ถ้าพี่น้องเสื้อแดงไม่มาร่วมกับพวกเรา มันจะไม่มีวันเกิดที่พี่น้องเกษตรกรไม่มาร่วมกับพวกเรา เราจะไม่แบ่งแยกคนด้วยสีเด็ดขาดครับ ไม่มีใครอยากเห็นประเทศไม่ใช้ระบอบประชาธิปไตย และผมยังยืนยันจนวันนี้ว่าสิ่งที่เราทำทำภายใต้รัฐธรรมนูญและเป็นประชาธิปไตย พี่น้องครับ เราไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญ ไม่ฉีกครับ การตีความว่านายกรัฐมนตรีลาออกครม.ลาออกและเป็นการตีความตามมาตราสามมาตราเจ็ดสามารถมีนายกรัฐมนตรีได้สามารถมีครม.ใหม่ได้และควรอยู่ไม่เกิน หกเจ็ด เดือนนี่แหละ ทำเรื่องสำคัญสำคัญเช่น จ่ายเงินจำนำให้จบสิ้นกันไป นโยบายไหนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปรีบทำให้จบ สภาประชาชน ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสภานิติบัญญัติเพราะว่าถ้าสภาประชาชน ทำหน้าที่เป็นสภานิติบัญญัติคือเป็นหน้าที่สสเนี่ยมันจะเกิดข้อครหาว่าไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยมันจะเกิดข้อครหาว่าต้องฉีกรัฐธรรมนูญเพราะว่าสภาประชาชนไม่ได้มีอำนาจใด สภาประชาชนนั้นจะเป็นคนกำหนดว่าหัวข้อที่จะปฏิรูปประเทศไทยคืออะไรบ้าง และจากนั้น ก็ทำไปสู่ประชาธิปไตยทางตรงคือไปขอประชามติจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นั่นคือประชาธิปไตยที่แท้จริงเพราะ หลายเรื่องที่สภาประชาชนจะทำหรือกปปสหรือพวกเราจะทำในเรื่องการปฏิรูปจากนี้เป็นต้นไป รอนักการเมืองชาติหน้าตอนบ่ายๆพี่น้องจะไม่เคยเห็นนโยบายพวกนี้ครับ ขอผมพูดสั้นๆนิดเดียว ปัญหาเรื้อรัง งบประมาณประเทศไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เขามีพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปี สองร้อยสี่สิบสอง ว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณเต็ม หนึ่งร้อย จะต้องส่งไปให้อบต.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้ทำไปได้แค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะอะไรล่ะครับเพราะรัฐบาลนักการเมืองทุกคนรวมถึงทุกพรรค ต้องเอาเงินมากองให้รัฐบาลกลางเพื่อไปทำประชานิยม เพราะว่าถ้าไม่ประชานิยมพี่น้องไม่เลือก มันหยุดและมันพอได้หรือยังสำหรับประเทศนี้ ถ้าเราไม่กระจายอำนาจไม่กระจายงบประมาณไปสู่ท้องถิ่นวันนี้อบต.ของพี่น้องถ้าจะทำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดจะสร้างโรงเผาขยะแบบไม่มีควันก็ทำได้แค่แจกถังพลาสติกเท่านั้น อย่างนี้เป็นต้นครับ การปฏิรูปแบบนี้จะไม่มีวันเกิดโดยนักการเมืองไม่ว่าพรรคไหน เพราะตราบใดที่ประชาชนยังคงชอบและยึดติดกับการทำประชานิยมแบบที่เรียกว่าอีลุยฉุยแฉกไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่แล้ว ประเทศไปไม่รอด และวันนี้พศนี้มันไม่เหมือนสมัยที่คุณทักษิณเข้ามาใหม่ๆครับ เดี๋ยวนี้นักการเมืองเรื่องอยู่ในหัวคือประชานิยม ถ้าไม่หยุดมันวันนี้ประเทศจะไม่โตแบบถาวรและพอเพียง เราจะเป็นหนี้อยู่แบบนี้ จำนำหมื่นห้าเป็นยังไงล่ะครับชิบหายไปตั้งเท่าไหร่แล้ว เราทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะให้เงินมันเข้ามือโดยตรงที่พี่น้องเกษตรกรประกันรายได้ก็ทำได้ทำได้หลายอย่างครับ แต่ไม่ใช่วิธีการประชานิยมจอมปลอม ผมไม่เอาประชานิยมจอมปลอม ผมไม่เอาประชาธิปไตยจอมปลอมคุยกันเรื่องจริงๆในประเทศนี้ว่าเราจะเดินต่อไปยังไง หกเดือนนี้เข้าสู่ทางตัน สุดแล้วแต่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อยากจะจบแบบสวยๆหรืออยากจะจบแบบไม่สวยก็แค่นั้นเองครับขอบพระคุณครับ